ซีรีส์ PVP มาราธอนในวันนี้เราจะจัดทีมคอมโบตัดแร่ที่ไม่ได้จับมาเนิ่นนานลงสนามจริงในศึก PVP หมุนเวียนก่อนปิดลีกนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์การใช้งานคอมโบตัดแร่บวกหยุด 5 วิ meta ล่าสุดในปัจจุบันจะเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีครับพบผม macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยที่จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกปลอดภัย 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 180,000 คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby 988 Ruby ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์ Page Facebook อยู่ใต้ description เองนะครับ มาครับผมวันนี้หน้าตาทีมตัดแร่บวกอยู่5วิของผมก็จะหน้าตาประมาณนี้นั่นเองเนาะหลักๆเลยครับผมจะใช้บราวอัศวินตัดแร่บาวร็อกร่างโคน9ดาว max ตัดแร่แล้วก็บราวยมทูตร่างโคนตัดแร่9ดาว max เหมือนกันและปิดท้ายด้วยซารี่ไอดอลมีหยุด5วิบวกตัดแร่แต่ร่าง9ดาว160เท่านั้นนั่นเอง และบราวอัศวินของเรายังไม่ได้ทำการปั้นขึ้น hyper max เดี๋ยวมาปั้นกันสดๆเลยละกันนะผมกบม่วงครบ20ตัวพอดีเลยนะจังหวะนี้ก็ปั้นกันเลยนะครับตัวสุดท้ายครบ25 ตัวเป็น hyper max นั่นเอง โอ้โห สวยงามจัดๆอ่ะ ที่เหลือ up level จนเต็มเท่านั้นนะผมด้วย กบเขียว 9 ดาวที่เราตุนไว้โอเคเรียบร้อยครับผม hyper max ส่วนคือร่าง 9 ดาวเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ ลองเล่นร่างนี้ไปก่อนนะ ทีมสมบูรณ์ผมก็หน้าตาประมาณนี้และเหลือเวลาอีกประมาณ 15 ทีก่อน reset ลีกฉะนั้นขอไล่ตีโดยด่วนเลยกันและร่วงมาด้วยนะครับเรียกได้ว่าร่วงมาเหมือนจะไกลด้วยนะ จังหวะนี้ไปเลยครับผมตาที่1มาลุยโลด ดูดิคอมโบตัดแรกที่ผมไม่ได้จับมานานแต่เวลาไปเจอแล้วอย่างตึงนะครับ ก็อยากจะลองใช้เองดูบ้างนะจังหวะนี้โอเคเขาพายุมาก่อนจังหวะที่1แล้วยังไงแช่ไหมไม่แช่เราพายุโอเคดีเรเยอะเกินนะเพื่อนโอ้โห เสียจังหวะเราหมดเลยเอาหายหมดทีมเลยโอ้โห ยังไม่ได้เล่นเลยครับผมตาแรกนี่เพก่อนเลย โอ้ไม่น่าเลยเมื่อกี้นี้ผมไม่น่างกไอเทมเลยนะแม่ อ่ะยอมแพ้ไปครับเพราะว่าทีมเราไม่เหลือ Ranger แล้วนะครับโอ้เมื่อกี้นี้ถ้าผมกดอมตะตอนเขาแช่มานี่น่าจะรอดหมดคิดว่าเดี๋ยวเก็บน้ำแข็งไว้แช่ฝั่งตรงข้ามจะดีกว่าก็เลยไม่กดนะครับเมื่อสักครู่นี้ตัดสินใจพลาดไปนะตาแรกก็แพ้ไปก่อนไม่เป็นไรครับทำตาที่2ให้ดีกว่านี้ดีกว่ามาเราเริ่มรู้ไต่บอทและบอทมันกวนโอ้ยนะครับเราอุตส่าห์รอตั้งนานให้มันแช่มันไม่แช่พอเราพายุคืนมันดันกดแช่ timing นรกเหลือเกินนะครับจังหวะนี้ ไป ยังไงสิ ยังไงถล่มหน่อยถล่มเขาหน่อยถล่มเขาหน่อยอย่าให้เขาถล่มเราฝ่ายเดียว นี่แหละโอ้โหไอดอลนี่ขนาดไม่ใส่โดนแน่นอนนะครับยังแม่นขนาดนี้นะผมใส่แค่เกียร์ร่มจันทราแบบเชิงประยุกต์ไปนะไม่ตรงสายก็ปล่อยเร็วอยู่แต่ว่าไม่ใส่โดนตัดฮิวฝ่ายตรงข้ามได้ถือว่าใช้ดีใช้ได้ใช้โดนนี่ครับผมติดเต็มหัวฝ่ายตรงข้ามติดดีจัดโอ้ติดเวอร์โคตรนะครับสำหรับไอดอลยังไงหายเรียบไปดิเจอ combo ตัดฮิวบวกตัดแร่นะครับแล้วก็บวกลดต้าน บอกเลยยับยุยี่แน่นอนฝั่งตรงข้ามนะ ไม่มีทางครับผมเราชนะแบบใสๆจังหวะนี้ไปเรียบร้อยป้อมแตกไปก่อนครับ สวยงามบวกไปอีก35แต้มครับตาถัดมาทีมนี้เลยละกันไม่ต้องคิดเยอะครับผมเจอทีมไหนตีหมดครับจังหวะนี้ลีกแค่มา3ตกมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยแค่วันนี้ไม่ได้เล่นนะครับเมื่อคืนนี้ยังเล่นอยู่ในไลฟ์เลยนะโอ้โหไม่กอดทำไมคนมันขยันเล่น PVP เหลือเกินแม้เขาจะบอกกันว่าโอ้โหเงียบเหงาเหลือเกินใช่ไหมแต่ PVP นี่คึกคักทุกวันนะครับขยันเล่นคะแนนเฟ้อกันเหลือเกินนะแต่ละคน คนไม่เล่นนี่เรียกได้ว่าตามกันไม่ทันเลยทีเดียวนะเขากดอมตะมาครับจังหวะนี้เรากดอมตะสวนไป ไหวไหมอัศวิน move ไปแล้วครับผมคู่กับเรมนะช่วยกัน move โอเคเขาแช่มาเราไม่มีอมตะเพราะใช้ไปแล้วนะยื้อด้วยการกด Meteor ช่วยฝั่งตรงข้าม cancel skill นิดนึงนะเดี๋ยวทีมเรามันจะโดน damage skill จากฝั่งตรงข้ามเยอะหน่อยนี่เป็นเทคนิคเล็กน้อยนะครับบางคนนี่แบบว่าใช้หมดแล้วกำลังสงสัยว่าเอ๊ะ Meteor เก็บไว้ใช้อะไรนะครับส่วนใหญ่ผมจะเล็งไว้ตอนที่แบบฝั่งตรงข้ามกำลังจะออก skill เนี่ยเรากด Meteor แล้วก็พอฝั่งตรงข้ามโดน damage ไปเนี่ยมันก็จะถูก cancel skill ไปในระหว่างจังหวะที่กำลังใช้ skill กำลังปล่อย damage มาเนี่ยก็โดน cancel แล้วก็ต้องรอนับ cooldown ใหม่นะครับนะเทคนิคเล็กน้อยช่วยได้เยอะนะครับอันนี้ไปครับ34แต้มจังหวะนี้ต่อเนื่องครับผมตาถัดมาตัวบินไม่สู้ครับขี้เกียจตีนะโอเคพื้นล้วนๆเหมือนจะ combo ตัดแร่เหมือนเราเอาลองตีนิดนึงลุยโลดยมหมอกมาแบบ double เลยทำไมเราไม่ double บ้างกดแช่ไปก่อนครับจังหวะที่1ไปยังไงดียังไงไหวไหมโอ้โหให้บาวร็อกเขาก็แอบแรงนิดนึงอยู่เหมือนกันยังไงยังไงไหวไหมไหวใช่ไหมบอกผมที ตัดแร่ติดยังช่วยได้ไหมตัดแร่เหมือนจะเริ่มติดไหมนิดนึง นิดนึงไหมโอเคกดอมตะบ้างครับจังหวะนี้ โอเคฝั่งตรงข้ามหายเยอะอยู่เหมือนเราติดแล้วนะครับจังหวะนี้สำหรับคอมโบตัดแร่นะเพราะว่าปล่อยร็อกกับยมค่อนข้างที่จะเยอะอยู่มีร่างโคลนด้วยนะครับนี่ครับติดเรียบร้อยนะปล่อยตัวไม่ออกเจ๋งแน่นอนครับฝั่งตรงข้าม ก็ใช้ดีเหมือนกันนะไม่แย่นะครับสำหรับคอมโบตัดแร่สุดฮิตของลีกที่ไม่ใช่ตำนานนะครับแต่ว่าตอนนี้ตำนานก็หันมาหยิบกันเยอะพอสมควรก็เลยเรียกได้ว่าจะเป็น meta ไหมนะครับสำหรับคอมโบตัดแร่บวกหยุด5วินะครับผมลองไปดูบน top ตำนานได้ใช้กันเยอะมากนะครับก็อย่าดูแค่ top 10แล้วกันหลาย top ลงมานะครับ top 20อะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นเยอะมากๆครับสำหรับตัดแร่บวกหยุด5วินั่นเองนะคนไทยข้ามไปก่อนครับผมตีต่างชาติกันเป็นหลักโนทีมนี้ครับคุณนาโอไหนดูซิทีมแอบตึงนิดนึงแต่น่าจะยังไหวอยู่นะเรายังไม่ขึ้นมา2ใช่ไหมน่าจะไหวอยู่ครับต้นมา3น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ ไป ไหวอยู่กดแช่เลยครับเอาการันตีชัยชนะละกันรีบเก็บกวาดนิดนึง ไปครับเกลี้ยงแผงเรียบร้อยนะน่าจะชนะแล้ว เหลือแค่ดันระยะเท่านั้นนะครับจังหวะนี้อัศวินโดนสตันไปแต่ยังไม่ตายโนะ ได้อยู่ ปล่อยไปครับปล่อยไปปล่อยไป เรียบร้อยครับป้อมแตกไปครับสวยงามบวกอีก39แต้มกระดึบขึ้นมาใกล้มาส2อีก1 ก้าวเจอซ่อนเลนก็ต้องตีแล้วล่ะครับจังหวะนี้เพื่อแต้มที่บวกเร็วขึ้นเพราะเวลาเหลือ10นาทีเท่านั้น ปลาย10นาทีกับหมุนเวียนน้ำก่อนที่จะลาจากกันและเจอกันใหม่ในอีก3เดือนข้างหน้า มายังไงเอามาตะจังหวะแรกไปก่อนฝั่งตรงข้ามเนาะแล้วเรากดอมตะสวนไปเลยครับผมอย่างงกไอเทมเคลียร์กองกำลังศัตรูให้ได้ครับและเราจะชนะแบบง่ายดายเขามีไอเทมเหลือไม่เป็นไรนะครับจังหวะหลังนะเพราะเราได้เปรียบตรงจำนวนที่เหลือเยอะกว่าแล้วเนาะแล้วก็คอมโบเราก็จะติดได้ดีแล้วนั่นเองนี่ครับเกลี้ยงแล้วฝั่งตรงข้ามเนาะประมาณนี้นะครับถ้าอยากได้ win rate 100% ก็กะจังหวะใช้เทมดีๆนะครับสำหรับหมุนเวียนนะก็มาถึงครับแนะนำเลย cooldown ไอเทมน้ำแข็งหมดเมื่อไหร่กดใช้ทันทีนะครับถ้าฝั่งข้ามใช้ไอเทมสวนอมตะอย่างเงี้ยเรากดอมตะตามเลยนะครับแม้ไอเทมเราจะเสียเยอะกว่าแต่ว่าเราถ้าเก็บกวาดฝ่ายตรงข้ามได้ชนะแน่นอนนะครับนี่ครับแบบนี้เลยเรียบร้อยอีกหนึ่งตานะ ขออนุญาตไม่นับตาแรกแล้วกันอันนั้นประมาทไปนิดนึง 4,000 แล้วยังไม่ขึ้นอีกเหรอโอ้โหมา2นี่มันโคตรอภิมหาเฟ้อเหลือเกินปล่อยตัวเลยมา ทริคเดิมๆครับจังหวะนี้ ไอเทมน้ำแข็งแช่เลยโอ้เขาพายุแบบนี้จังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขากดอมตะโอเคยังดียังดีถือว่ายังไม่แย่ครับจังหวะเรานะวิ่งไปยัดบ้านก็เลยลูกพ่อโอเคอมตะจังหวะนี้ดีมาก เรากดอมตะสวนไปเลยนะครับ เมเทโอช่วยทีมนิดนึงเพราะว่าดาวินชีเขาก๊อปเยอะโอ้โหเหมือนจะไม่รอดแผงหลังเราเหมือนจะไม่รอด หายวับไปกับตาเมื่อกี้นี้โดนอะไรไม่รู้ กระเด็นยับเลยกระเด็นยับเลยไหวไหม damage เติม damage ให้ทีกลุ่มก้อนนั้นนะเอาให้ตายหน่อยได้ไหม ตัวชนเรายังยืนอยู่นะแต่แผงหลังเราไม่เหลือแล้วนะครับเหมือนจะโดนเบาลงเบาล็อกลูเดียสอะไรตีข้ามมานะครับผมจังหวะนี้ โอเคดาวินชีเขาหายหมดแล้วนะโอ้โหเสียวอยู่เหมือนกันเมื่อกี้ก๊อปยับเลยเมื่อกี้นะครับ ได้อยู่ครับเกือบพลิกแต่ว่ากลับมาได้ครับผมบวกไปอีก36แต้มขึ้นสู่ Master 2อย่างสวยงามครับตาถัดมาครับลุยโลดเช่นเคยครับรีบปล่อยตัววิ่งไปกินตำแหน่งแต่ยมเขาวิ่งเร็วกว่าว่ะกดแช่ไปเลยครับผมจังหวะที่1แบบนี้โอ้โหโดนเอเลนมาขวางแย่ละ เราแย่แล้วแบบนี้เสียเปรียบโคตรๆนะทุกคน พายุเลยเสียเปรียบแล้วครับผมโอเคเขาพายุคืนสวยมาก สวยมาก ยังไงโอเควิ่งไปกินที่ได้อยู่อมตะเลยครับผมอย่างงกจังหวะนี้ใช้ได้ใช้ Meteor ด้วยใส่ให้หมดใส่ให้หมดโอเคฝั่งเขาโดน stun โอ้โหเราไม่มีเทมสวนแล้วว่ะโดน stun ต่อไปนะเพื่อนโดน stun ต่อไปอย่าตีมาโอ้โหหายหมดเลยหายหมดเลยแต่ตัวอะไร stun ให้เราวะเนี่ย เอ๊ะฝั่งเรามีตัว stun ด้วยเหรออ๋อเมงูมินมั้งน่าจะเมงูมินนะครับ3วิ โอ้ถ้าเป็นสล็อตนี่เขาน่าจะยืนนิ่งกันทั้งแถวนะครับเรียบร้อยครับผมนี่ไงโอ้บอทฉลาดพอดีไงโดนสวนแตกเลยครับผมมาถึงกดแช่เป็นไงล่ะโดนบอทเคาน์เตอร์อ่านเกมถูกนะครับเละเลยเรียบร้อยตาใหม่ดีกว่าเพื่อความรวดเร็วนะครับเหลือ5นาที ลุยต่อครับจังหวะนี้มา เราก็ยังคงใช้สูตรนี้ครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ชนะมันค่อนข้างที่จะสูงนะแช่เลยนะโอ้เมื่อกี้ติดเอเลนนะครับเขากระโดดข้ามเร็วมากเลยอ่ะโอ้โหเสียจังหวะหมดเลย ตอนนี้ยังไงดิ ยังไงเรียบร้อยหายทั้งทีมครับฝั่งตรงข้ามชนะแล้วล่ะ นะ สวยงามสวยงาม โอเคได้อยู่ครับผมยันหน้าบ้านเรียบร้อยจังหวะนี้ ยังไงต่อ หมดไหมหมดไหมโอเค เอา safe นิดนึงครับผมเอาชัวร์โนการันตีชัยชนะครับกดอมตะไป เรียบร้อยป้อมอีกนิดนึงเอ้ยเรียบร้อยครับป้อมแตกไป บวกไปอีก36แต้มครับผมสงสัยมันหนึ่งคงจะยากไกลเกินเวลามันเหลือแค่จึ้งหนึ่งนะครับมาตีช้านิดหนึ่งนะอุ้ยเจอแชมเปญว่ะลองดูครับนะ เบบี้โซดาไหนดูซิ ด้วยขนรุ้งที่เหลือครับอยากจะตีสักนิดหนึ่ง เป็นไงไหวไหม โอเค จังหวะนี้กดแช่เลยครับผม timing ดีมากเมื่อกี้นี้อัศวินเขา move พอดีโอเคอมตะแล้วก็พายุอีกไหม แช่ด้วยไหม แช่ด้วยโอเคโอ้โหเป๊ะดีนะอดทนรออีกสักนิดหนึ่งพายุสวนครับผมแล้ววิ่งยัดบ้านเลยลูกพ่อ เฮ้ยติดอะไรติดอะไรหน้าบ้าน ตัวอะไรอ่ะอัญเชิญลงศพยมทูตเหรอหรืออะไรโอ้โห พัดพายุไม่ไปน่าจะเป็นตัว summon ยมนะครับเจ้าลูกตาวิญญาณ ติดได้ timing ดีเหลือเกินจังหวะเมื่อสักครู่นี้ดีนะตีตายก่อน ถ้า summon มันถึกกว่านี้คงจะแย่นะครับบวกไปอีก35แต้มครับผมโอเคต่อเนื่องครับตาถัดมาด้วยความรวดเร็วทันใจไปครับปั๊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 บ ยมวิ่งมาอย่างเร็วอีกแล้วว่ะอีกแล้วไปครับ ของโบตัดแรกเรา confirm win ดีไหมตานี้กดแช่หรือไม่แช่ดีกว่าว่ะเห็นสล็อตแล้วเสียวๆนะครับ เสียวๆโอ้โหแต่เหมือนจะไม่ confirm win สักเท่าไหร่กดอมตะไปเลยครับผมอย่างงก item ใช้ได้ใช้ ใช้ได้ใช้ครับผมจังหวะนี้แล้วรีบปล่อยตัวที่เป็นตัว damage ออกมาให้เยอะที่สุดเพื่อฆ่าฝั่งตรงข้ามแบบนี้บินหมดเลย ยังไงยังไง อัศวินแค่ hyper max มันคงถึกไม่ได้มากตามที่เราคิดนะ combo ตัดแร่มันก็จะคลายๆหน่อยแล้วก็ติดยากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าไหวอยู่เพราะว่ามียมค้ำชั้นที่2อยู่นะครับนะไม่ต้องกังวลไปเรามียมกับร็อกร่างโคลนอยู่ก็ติดตัดแร่ได้นะครับแล้วมีไอดอลเนาะถือว่ายืนได้ยาวนานอยู่ครับใส่ลบต้าน100แล้วก็แอบแม่นนิดนึงด้วยนะขนาดไม่ใส่โดนแน่นอนแล้วก็ชนะไปครับตอนนี้บวกไปอีก33แต้มครับผมจังหวะนี้จบมาซะ2แบบสวยงามเนาะดังนั้นทีมตัดแร่บอกได้เลยว่ายังคงใช้ได้ดีมากๆเนาะไม่อย่างนั้นแล้วทีมระดับท็อปนางคงไม่หันกลับมาใช้กันหลายๆทีมเนาะยกตัวอย่างเช่นที่เงโตะบันบันคนนี้นั่นเองเนาะที่เขาใช้ทีม combo ตัดแร่หน้าตาแบบนี้เลยนะตัดแร่1ตัวนะตัดแร่2ตัดแร่3ตัดแร่4ตัดแร่5ตัดแร่6ตัดแร่7ตัวเน้นๆนะแล้วมีมูลยกลอยมาเสริมเรื่องการ stun นั่นเองเนาะการยกขึ้นไปก็เหมือน stun คาไว้ลอยอยู่บนฟ้าแล้วมีเฟรุนเพิ่มระยะความกว้างของ skill บวก damage น้ำแล้วก็เอาตัวการบินมาเสริมอีก1ตัวประมาณนี้นั่นเองนะครับใครกำลังลังเลอยู่ว่าเอ้ยผมจะใช้ combo ตัดแร่ดีไหมเพราะว่า top 10ตำนานเขาเน้นจะหยุด5วิกันเป็นหลักเรามีตัดแร่ใช้ตัดแร่เรามีหยุด5วิใช้หยุด5วิเรามี2อย่างอยากจะ mix รวมกันได้ทั้งคู่เลยบอกได้เลยว่า2 combo นี้ค่อนข้างที่จะโหดที่สุดใน meta ล่าสุดนี้แล้วนั่นเองเนาะ10ตัวผมก็เป็นตัวอย่างการจัดทีม combo ตัดแร่บวกหยุด5วิมาลองใช้งานนั่นเองเนาะก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่ครับสำหรับการ PVP วันนี้นั่นเองนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย